สวัสดีค่ะ ลำนารายณ์แทรกเตอร์จังหวัดลพบุรีมาแล้วค่ะ วันนี้ทางเรานะคะ พามาชมคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ชุดแต่ง เอส พี คันนี้นะคะ แต่งสีน้ำเงิน ประกายนะคะ แล้วก็สีล้อนะคะ จัดเป็นสีน้ำตาลไทเทเท่ๆนะคะ คุณพี่ท่านใดชอบรถไถแต่งซิ่งนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะ พร้อมใช้งานเครื่องเกียร์ไฮดรอลิก ระบบปั่น พี ที โอ ดีทุกอย่างเลยนะคะ คันนี้ระบบขับเคลื่อน โฟร์วิน สี่ล้อใช้งานได้ปกตินะคะ ยางหลังใหม่หนึ่งคู่ ยางหน้ายางเดิมคู่รถนะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวจะพามาสตาร์ทนะคะ ให้ชมฟังเสียงเครื่องนะคะ แล้วก็ดูไฮดรอลิกค่ะว่าไม่ต้องเร่งเครื่องก็ยกไวลงไวนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ พบกับช่างตูนนะคะ จากร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์ค่ะ พูดน้อยต่อยหนัก แบตแบต ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวขอใส่แบตแป๊บหนึ่งนะคะ ลืมใส่แบต นะคะ ลืมลืมต่อสายแบตนะคะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะคะ คุณพี่ขาบอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังหน่อย เดินหน้าถอยหลัง อ่ะพอค่ะ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูหน่อยค่ะ พามาเช็คเครื่องนะคะ เป็นวิธีการเช็คเครื่องแบบง่ายๆนะคะ เช็คหม้อน้ำนะคะ แล้วก็เช็คควันนะคะ ก็บอกเลยค่ะคันนี้เครื่องแน่นๆ เกียร์ดีๆ พร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ มาจัดได้เลยนะคะ ที่ร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์จังหวัดลพบุรีค่ะ ในราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุณพี่คะฟังไม่ผิดค่ะ รถสวยรถแต่งแล้วก็ได้ยางใหม่ แล้วก็เครื่องเกียร์ดีพร้อมใช้งานแบบนี้ซื้อไปไม่ปวดหัวนะคะ ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนนะคะ คุณพี่ท่านใดสนใจนะคะ มาได้เลยค่ะ ร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์จังหวัดลพบุรีนะคะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ ศูนย์ หก สอง สอง เก้า สอง เจ็ด หก สี่ สอง แล้วก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง เก้า นะคะ หรือสนใจรุ่นไหนรุ่นอื่นนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ